สาวขอรถเก๋งได้รถอะไรรถอันผาด สาวขอรถ สาวขอไอ้200,000ได้2 ล้านอย่างนี้คุณคิดว่านี่ศาสนาเหรอ คุณยังคิดจะปกป้องพวกอย่างนี้พระเครื่องนั้นถ้าพูดตามหลักของความจริงแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าถามถึงว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ให้ของที่ระลึกแก่ผู้ใดไหม มันก็มีข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนนะ กรณีพระเครื่อง ฉะนั้นพระสงฆ์องค์สามเณรนั้น ถ้าหากจะให้ของที่ระลึกกับญาติโยม เป็นพระองค์เล็กๆเนี่ย ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะอะไรพระพุทธเจ้าก็มอบเส้นผม8 เส้น ให้กับ เนี่ยให้กับผู้ถวายข้าวสัตตุผงสัตตุก้อนนี่ แล้วพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มอบผ้าสังฆาติเนี่ยให้กับพระ มหากัจจายไอ้พระกัสสปะ และพระองค์ก็มอบไม้ทรงประกรณ์แก้วไผ่ยอดตาลกระเปลือกไม้กรรมฐานทั้งสี่ให้กับชาวบ้านชาวเมืองณตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เขาก็ได้สร้างเจดีย์ครอบเอาไว้ แล้วถ้าพระภิกษุสงฆ์ในยุคปัจจุบันเนี่ย จะมอบ วัตถุมงคลหรือเหรียญเล็กๆเนี่ยที่เราเรียกกันว่าวัตถุมงคลเนี่ย ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะ <laughs> ในความจริงแต่มันจะผิดตรงกระบวนการครับ แต่ถ้าท่านเราไปเรียกว่าปลุกเสกอันนี้มันจะคนก็จะไปหาว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จริงๆมันไม่มีการปลุกเสกหรอกถ้าเอาตามหลักของความจริงก็ ถ้าพระสงฆ์องค์สามเณรถ้าท่าน สำรวมในสิกขาบทดีแล้วนี่ ของสิ่งใดที่ท่านมอบให้มันก็เป็นมงคลทั้งนั้นแหละ พูดตามหลักของความจริงนะเป็นมงคลไม่เป็น อันนี้ต้องบอกว่าแต่สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทำไว้เป็นปฐมเนี่ยอาตมาก็ยืนยันว่าทำไว้เป็นปฐม มีอยู่จริงๆเรื่องนี้นะครับ แต่เรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำไว้เป็นปฐมเนี่ยอย่างเช่นการรับเงินรับทองอย่างนี้ ในบ้านเรานั้นคุยกันเรื่องละเรื่องดับกิเลสเจริญพรโยมมดเป็นไงบ้างเนาะติดต่ออาตมาในไลน์หน่อยนะ คือ อยากจะถามว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำไว้เป็นปฐมหลายคนไปบอกว่า มหายานหินยานอะไรพวกนี้เขาเพี้ยนไปไกล ถ้าพูดตามหลักแล้วบ้านเราเนี่ย แน่นอนครับเราอาจจะอ้างว่าในนวโกวาทของเรานี่เราอ้างว่าสิกขาบทเราเหลืออยู่ครบทุกข้อ แต่ข้อวัดปฏิบัติเราไม่ได้เป็นไปตามสิกขาบทนี่ เราไม่ได้เป็นไปตามสิกขาบทเราไม่ได้ต่างจากหินยานนะ แล้วเราไม่ต่างจาก พูดตามหลักของความจริงเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราจะดับกิเลสเนี่ย เราวางเงินวางทองวางรถหรูวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆลงได้หรือยัง คือทุกวันนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ชาวพุทธในประเทศไทยนี่ คำพูดนี่ อยู่ยอดเขาพระสุเมรุเลยนะ แต่การปฏิบัตินี่ล้าวลึกเลย การปฏิบัตินั้น อยู่ ปากทางลงนรกนะ แต่คำพูดอยู่ยอดเขาพระสุเมรุ คือแต่ละคนเนี่ยอาตมาไปฟังในห้องแต่ละคนถามกันมีแต่เรื่องจะหลุดพ้น <laughs> อาตมาก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะแล้วมันจะหลุดพ้นด้วยเงินด้วยทองจริงอ่ะ ด้วยรถเบนซ์รถบีเอ็มจริงๆอ่ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ฉะนั้นเราสาธุชนพุทธบริษัทท่านรู้ไว้เถิดว่าถ้าวันนี้เรายังมองการทำบุญนี่ บุญกิริยาวัตถุ3หรือบุญวัตกิริยาวัตถุ10นี่บุญกิริยาวัตถุ3ก็คือสิกขาของโยม ทานศีลภาวนาเราลองศึกษาทานตัวนี้ให้ดีสิ แล้วเราจะมีความสุขในการให้ทาน ทานโดยไม่ จริงๆแล้วอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเนี่ยมีคุณวิเศษในการให้ทานอยู่อย่างหนึ่ง รู้ไหมคืออะไรครับ นั่นคือให้ทานโดยไม่มีการอะไรในทรัพย์ โดยการให้ทานโดยพรหมวิหารธรรมให้โดยเมตตาต่อพระสงฆ์องค์สามเณรอย่างอาตมาไปบิณฑบาต โยมก็เมตตา ไม่ได้เลือกอาตมาอาจจะเป็นภิกษุที่ ย่อหย่อนในพระธรรมพระวินัยแต่พออุ้มบาตรไปคุณญาติโยมก็ให้ด้วยความนอบน้อมให้โดยไม่อะไรในทรัพย์ให้ด้วยความเมตตาเนี่ยคือคุณวิเศษ ซึ่งเขาเรียกว่าให้โดยจิตแห่งพรหมครับ ให้โดยจิตแห่งพรหมแต่มันจะดีกว่านั้นไหมถ้าเราศึกษาเข้าไปอีกหน่อยว่าของที่ควรค่าแก่การให้ทานเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตรงจุดนี้ครับ คุณญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่าวันนี้ บางสิ่งบางอย่างนั้นสร้างปัญหาให้กับภิกษุในประเทศไทย คือการที่ภิกษุในประเทศไทยนั้นทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้าม มหาบางท่านที่สึกไปแล้วเนี่ยไปสัมภาษณ์เขายังบอกเลยผมเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าห้าม ทุกคนรู้ดีครับว่าพระพุทธเจ้าห้ามรับเงินรับทอง ทุกคนรู้ดีว่าเรามีหน้าที่ประกาศสัจธรรมคำสอนครับ แต่ปัญหาคือพอประกาศสัจธรรมคำสอนทำไมเขาตาหน้าล่ะ ซึ่งมันแปลกไหมครับ จะเป็นใครก็ตามถ้าคุณลองบอกว่าโอ้ภิกษุในธรรมวินัยนี้รับเงินรับทองไม่ได้คุณก็จะอ้างกาลสมัย งั้นคุณกำลังดูหมิ่นพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์บอกว่าพระธรรมพระวินัยของพระองค์เป็นอากาลิโก พระธรรมพระวินัยของพระพุทธองค์นั้นกาลเวลาไม่ได้ขวางกั้น ภิกษุในธรรมวินัยนี้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ไหมโดยที่ไม่มีเงินไม่มีทอง สมัยพุทธกาลนั้นเขาหายากยิ่งกว่าเงินกว่าทองก็คือข้าวที่จะฉันเนี่ย พระมหากัสสปะไปบิณฑบาตเนี่ยได้อะไรมาครับได้ฉันเฉพาะข้าวตอกครับ ข้าวตอกข้าวตอกแตกเนี่ย บางทีพระอรหันต์บางรูปก็ได้แค่ เนยใส ได้แค่น้ำปานะครับ นั่นคือพระโนสกติสสะก่อนที่ท่านจะนิพพานท่านก็ได้แค่นั้นแหละครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องถามครับบาตรเราล้นครับย่ามเราก็เต็ม แล้วเรายังจะไปบอกว่าโอ้ยพระธรรมพระวินัยเนี่ยการสมัยนี้ไม่รับเงินไม่รับเงินรับทองก็อยู่ได้ ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ท่านก็รู้ว่าท่านอยู่ได้ แต่ถามว่าทำไมอะไรมันพาบอกให้เราบอกว่าเราอยู่ไม่ได้กิเลสไง กิเลสครับ เหตุผลกลใดท่านรู้ตัวดีว่าเราแพ้เนี่ยเราแพ้กิเลส ท่านจะเป็นอย่างเงี้ยกี่ภพกี่ชาติกี่ชาติกี่ภพกี่ภพกี่ชาติถ้าท่านไม่สู้มันชาตินี้ ชาติต่อไปท่านก็จะยอมถอยยอมแพ้มันแพ้อะไรกับแพ้เงินแพ้ทองแพ้รถหรูแพ้กิเลส ถามว่าภิกษุในประเทศไทยไม่รู้เหรอครับว่าพระพุทธเจ้าห้ามรับเงินรับทองรู้ห้ามรับรถหรูรถหรูพวกนี้ไม่ควรค่าแก่สมณะรถนี่ไม่ควรค่าแก่สมณะอยู่แล้วล่ะ แต่ถามว่ารู้อยู่เต็มอกนั่นแหละ แต่ทำไงได้ ก็กิเลสมันต้องการรถต้องการเงินต้องการใช่ไม่ใช่ ความหมายมันอยู่ตรงนั้นครับ ปัญหาคืออยากจะถามท่านว่าเราจะเดินไปโดยยืนคือเราจะ ดับกิเลส ด้วยมือสองข้างมือข้างซ้ายกำเงินมือข้างขวากำทองและนั่งอยู่บนรถเบนซ์เนี่ยนะนั่งรถอยู่บนรถบีเอ็มเนี่ยนะ คุณมองไม่ออกหรอครับว่าเงินทองรถเบนซ์รถบีเอ็มเนี่ยมันคือความโลภมันคืออาหารของกิเลสอาหารของความโลภ อภิชฌาคือความโลภ เราฆ่าความโลภตัวนี้ไม่ตายครับอย่าไปหมายมั่นว่าเราจะดับกิเลสได้ เราไม่มีทางฆ่ามันตายครับถ้าตราบใดคุณยังบอกโยมว่าทานเงินทานทองทานรถหรูถ้าตราบใดคุณยังร้องแลกแหกกระเซิงว่าการเวลามันเปลี่ยน สมัยพุทธกาลถ้าคุณดูดีๆเนี่ยเขาบิณฑบาตเขาไม่ได้อาหารล้นขอบบาตรอย่างที่เราเป็นอยู่เขายังอยู่ได้แล้วเขาฉันมื้อเดียว เขาฉันมื้อเดียวครับ สิ่งไหนที่มันเป็นภาระต่อกิเลสเราก็ลดสิ เนี่ยถ้าสมมุติว่าการที่เราไปศึกษาเนี่ยไปเรียนแล้วมันทำให้ หรือว่าเราจะไปโน่นไปนี่ส่วนมากมันไม่ได้ไปนั่นหรอกไปเที่ยว <laughs> อย่างกรณีทุกวันนี้ เราต้องยอมรับความจริงส่วนหนึ่งว่ามีภิกษุส่วนหนึ่งที่ใช้เงินไต่เต้า พระศาสดาของเรานี่พูดตามความจริงนะพูดแบบไม่ต้องเกรงใจเลยนะขอประกาศพระสัทธรรมคำสอนแบบไม่เกรงใจเลยนะ โทรศัพท์หลวงพ่อใช้โยมเขาใส่บาตรหรือ ครับหลวงพ่อ โทรศัพท์อาตมาใช้นี่โยมซื้อแล้วส่งมาให้ครับ ไม่ต้องกลัวครับมีโยมอยู่ในนี้แหละ คือปัญหาคือคุณน่ะคุณเป็นชาวพุทธ อาตมานั้นเป็นผู้พูดอาตมาย่อมไม่สร้างบาดแผลให้กับตัวเองอยู่แล้วครับ ปัญหาคือเราต้องยอมรับความจริงคุณไม่ต้อง คือปัญหาของคุณคือคุณตะแบงเนี่ยคุณพยายามที่จะ ตั้งคำถามคำถามคือณเวลานี้การที่หาเงินกันเนี่ย มันลามไปกลายเป็นเหมือนกับคุณทำธุรกิจอะ คุณเข้าใจไหมครับ เราไม่ได้มีอาตมานี่ไม่ได้มีปัญหาเลยนะกับหลวงตาเณรน้อยทั้งหลายนี่ มันจะมีกลุ่มเศรษฐีหัวล้านบางกลุ่มเนี่ยครับบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วรับเงินรับทองไปแล้วบิดเบือนคำสอน แล้วขนเงินไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียตรงเนี้ยคุณกล้าปฏิเสธไหมว่ายุคนี้ไม่มีแม้แต่รูปเดียว ทุกวันนี้ครับฉากหลังในฉากหน้าห่มผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้า ฉากหน้าเราห่มผ้าเหลืองครับ เอาผ้าเหลืองพระพุทธเจ้ามาห่ม ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยเราก็หาเงินหาทองกันฉ่ำส่งไปเลี้ยงเด็ก ภิกษุบางรูปหาได้เป็นหลักล้านครับ สาวขอ200,000ได้2 ล้านอย่างเงี้ยสาวขอรถเก๋งได้อันผ่านอย่างงี้คุณยังไม่เห็นภัยของเงินอีกครับ แล้วทีนี้สิ่งที่มันเสียหายลามมันเสียหายพระธรรมพระวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าตีกรอบเอาไว้กันไม่ให้ ภิกษุเนี่ยตกไปในทิศทางที่ชั่ว คุณต้องศรัทธาในเรื่องนี้ก่อนว่าสิกขาบทของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ตกไปสู่สิ่งที่ชั่วนั่นก็คือกิเลสกามตัณหา ลองคุณหยุดรับเงินรับทองหยุดรับรถเบนซ์เนี่ยคุณก็เท่ากับคุณปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยมันไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องมีครับรถเบนซ์ไม่ต้องมีรถบีเอ็มไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทองไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นนะ คือถ้าสมมุติว่า คือคุณ แล้วสุดท้ายคุณหากันคุณปักหมุดกันเนี่ย เงินที่คุณได้มันไม่ได้เกิดกับพระศาสนาจริงๆไม่เกิดประโยชน์กับศาสนาเลย คุณเข้าใจไหมครับ คุณเอาไปแจกใครก็ไม่รู้ครับเสร็จเรียบร้อยคุณลูกพระลูกเณรเนี่ยเขายังลำบากเยอะแยะแต่คุณก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับศาสนา แล้วสุดท้ายคุณก็เอาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องอย่างเงี้ยคำถามคือมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะปล่อยให้หากันแล้วเอาไปใช้ในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้ประโยชน์แล้วจะรับได้ทำไม ก็รณรงค์ให้หยุดรับดีกว่า ใช่ไม่ใช่เพราะวินัยบัญญัติก็บอกอยู่แล้วไม่ให้รับจริงๆแล้วไม่ต้องรณรงค์หรอก <laughs> ถ้าหน้าไม่ด้านพอน่ะมันก็ไม่ต้องรับ วินัยบัญญัติเขาก็บอกอยู่แล้วภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยไม่รับเงินรับทองคุณก็ไม่ต้องไปหาข้ออ้าง ชักแม่น้ำทั้งห้าสุดท้ายเป็นไงญาติหลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่ทั้งหลายนี่ สาวขอรถเก๋งได้รถอะไร รถอัลพาร์ด สาวขอไอ้ 200,000 ได้ 2 ล้านอย่างนี้ คุณคิดว่านี่ศาสนาเหรอ คุณยังคิดจะปกป้องพวกอย่างนี้